สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ล้งนะครับ 1919 นะครับกูรูเอมมี่ แชลแนลนะครับวันนี้มาเสนอนะครับสถานที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โบราณมากๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ทำปรับปรุงใหม่นะครับ เป็นทั้งที่เที่ยวที่ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของคนจีนนะครับ ของตระกูลหวังหลีนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับสถานที่ทานข้าว แล้วก็ที่สำคัญที่นี่มีที่สถิตขององค์เจ้าแม่ทับทิมนะครับ หรือที่เรียกหวังหลีมานะครับ ที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ยังไง เดี๋ยวไปชมพระบารมีของเจ้าแม่ทับทิมที่นี่พร้อมๆกันครับ นะครับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นโถงที่ประทับขององค์เจ้าแม่ทับทิมนะครับ หรือที่เรียกว่าหวังหลีมานะครับ หรือที่ตามสมัญญานามนะก็คือองค์เจ้าแม่หมาโจ้หรือเจ้าแม่ทับทิมนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นองค์เจ้าแม่หมาโจ้นะครับ ที่เป็นองค์เทวประธานแล้วก็ด้านซ้าย ด้านขวาจะเป็นองค์รองเทวประธานนะครับ เขาเชื่อกันว่าคนมักจะมาขอเรื่องการเงินแล้วก็ความรักที่นี่เจ้าแม่ทับทิมที่เนี่ยเซียมซีแม่นมาก แม่นยิ่งกว่าหมอดูอีกนะขอบอก แล้วก็อยากจะบอกว่า เวลาคนจะมาทุกข์ใจเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความรัก ก็ให้ขอเรื่องความรักเอาส้ม เอาน้ำตาลทรายอะครับน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง ส้ม5ใบมาไหว้ท่านนะครับ ส่วนในเรื่องโชคลาภเราก็เอาส้มเหมือนกัน แต่พอเราเอาส้มเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาเกี่ยวกับช็อกโกแลตที่เป็นเหรียญทองนะมาไหว้เจ้าแม่ด้วยให้การเงินเราดีขึ้นนะครับ แล้วก็เจ้าแม่จริงๆแล้วเนี่ย เวลาขอพรเนี่ยเราพูดตามธรรมเนียมคนจีนเลยนะหวังหลีมาปอหอหมาโจ้ปอหอไหลเซียวหู กิมยิกเสียงห่อกิมยิกเสียงห่อแปลว่าวันนี้เป็นวันดีหมาโจ้ขอให้ประทานพรนะครับพวกใช้เพ่งอังเซงลี่ตัวทางตัวซือหะเสียอยู่อีเซ้งซี่กุยเฮงลงซี่กุยเพ่งอังซี่กุยพวกใช้ซี่กุยตัวถังนะครับพวกใช้เพ่งอังก็คือขอให้ตัวเราเนี่ยร่ำรวยมีโชคมีลาภเพ่งอังขอให้โชคดีตลอดไปฉลองโชคดีมากๆนะครับแล้วก็จี้เต็มเต็มไล่ใช้เต็มเต็มหูก็แปลว่าขอให้มีเงินเข้ามาเยอะๆให้มีกินมีใช้ทุกวี่ทุกวันอย่าได้ขาดนะครับซี่กุยเฮงลงซี่กุยเพ่งอังนะครับซี่กุยเฮงลงก็คือขอให้มีความโชคดีมาทั้งหมดทั้ง4ทิศนะครับซี่กุยเพ่งอังความโชคดีทั้ง4นะก็ขอให้เข้ามาหาเราซี่กุยพวกใช้ก็คือเดินทางไปไหนตลอด4ทิศเราก็จะมีกินมีใช้เนาะเวลาอธิบายต้องอธิบายอย่างนี้นะหมาโจ้ปอหอนะไหลเซลหูซุงเกียบอกท่านหมาโจ้ปอหอไหลเซลหูซุงเกียก็แปลว่าเจ้าแม่หมาโจ้ นะขอให้ช่วยมาเนี่ยประทานพรให้กับลูกหลานคนนี้นะครับนะอู่คิวเป็กโอขอให้สมปรารถนาอู่คิวเป็กโอแปลว่าขอให้สมปรารถนาขออะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นอย่างที่ลูกตั้งใจไว้บอกเจ้าแม่นะครับแล้วก็ขอพรให้เจ้าแม่ช่วยเรานั่นเองครับหมาโจ้ล้ง 1919 วังลีมาศักดิ์สิทธิ์มากครับ ครับตอนนี้นะครับอยู่ในบริเวณโถงล่างนะครับของศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับในล้งนะครับ ตอนนี้เนี่ยจากที่เราสักการะเจ้าแม่ทับทิมด้านบนแล้วเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะมีองค์ใหม่นั่นก็คือองค์เทพบุพเพขอเกี่ยวเรื่องความรักโดยตรง เทพบุพเพองค์นี้เนี่ยถ้าเป็นคนจีนกลางจะเรียกว่าเซี่ยเยี่ยเหล่าเหยินนะครับก็จะขอในเรื่องคู่ครองความรักคนก็จะมักขอพรว่าให้ตัวเราร่มเย็นเป็นสุขนะครับแล้วก็ขอให้ผูกใจผูกมัดบริวารในสิ่งที่ดีๆ เขาก็จะมาขอพร ขอให้เราเจอ บริวารที่ดีนะ ขอให้เจอสิ่งดีๆแล้วก็มาผูกนะ ขออันนี้นะ ขอให้มัดจิตมัดใจคนทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายขอให้มารักเราช่วยเหลือเราเมตตาเราขอให้เป็นเมตตาจะดีที่สุดนะครับคนจีนเขามีความเชื่อกันนะครับ ลองสุดท้ายคือเซ่เยี่ยเหล่าเหยิน เราก็ผูกตรงกลางเลย เนาะ ขอพร เซ่เยี่ยเหล่าเหยินประทานพรให้เรามีความรักกับทุกๆคนให้ทุกๆคนรักเรา เมตตาเราอุปถัมภ์เราช่วยเหลือเรา ให้เซ่เยี่ยเหล่าเหยินลิขิตให้เจอคนที่ดีมาช่วยเหลือเรานะครับอาจารย์เอมี่กลัวท่านแบบว่าลืมไง ตรงกลางไม่พอนะคะ เราก็ต้องแบบ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาด้วยเพราะว่า ท่านจะได้ไม่ลืมเราไง นะนิดนึง นี่ซ้าย ท่านขาช่วยหนูด้วย <laughs> คือแบบว่าถ้าผูกก็ต้องผูกให้ครบอะนะคะ คือคนจีนเขาก็เหมือนกับมีเล่นของอะเนาะ ในวิถีคนจีนก็เหมือนมีเล่นของอะไรอย่างเงี้ย เราก็ผูกเลยค่ะทั้งซ้ายและขวา ท่านขาช่วยเหลือหนูด้วยใครที่มีความรักอยู่แล้วก็ขอมาขอให้คู่ครองให้ความรักนะมั่นคงนะคะขอจากท่าน เทพบุพเพเนี่ยเราขอท่านเนี่ยให้ท่านช่วยเหลือเราในเรื่องบุพเพเจอเจ้านายที่ดีเจอลูกน้องที่ดีไม่ได้ขอเกี่ยวกับเรื่องแฟนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับขอให้บุพเพเจอคนอุปถัมภ์อนุเคราะห์เราในทางที่ดีนับแต่นี้นี่คือเทพบุพเพเซี่ยเยี่ยเหล่าเหยินล้ง 1919 ครับ บริเวณนี้จะเป็นโถงด้านล่างนะครับ หลังจากที่เราสักการะเจ้าแม่ทับทิมล้งองค์ประธานด้านบนแล้ว ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นภาพจำลองมาจากด้านบน อันนี้ก็จะเป็นพระกระถางที่เชิญผงธูปมาจากด้านบนเช่นกันนะครับ เจ้าแม่ทับทิมล้ง 1919 เนี่ยเขาจะมีคุณานุการพิเศษ เกี่ยวกับเรื่องความรัก เกี่ยวเรื่องการเงินโชคลาภนะครับ ขอพรจากท่านเนี่ยมักจะสำลิดที่ผล ต้องลองมานะครับ แล้วด้านล่างนี้ก็จะมีการเสี่ยงเซียมซีเขย่าเซียมซีสะเดาะเคราะห์ขอพรให้ท่านช่วยเหลือเราเซียมซีที่นี่แม่นมากนะ ขอบอกเลย อาจารย์เอมี่ก็เสี่ยงเซียมซีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าแม่จะให้เบอร์อะไรเนาะ แต่กี้เสี่ยงมาแล้ว ท่านบอกให้ ลังเลอย่าลังเลใจในการทำความดี รู้อีกนะว่าเรากำลังจะทำอะไร ที่ทำการใดให้อย่างทำอย่างระมัดระวังตรวจสอบให้ละเอียดนะคะ ช่วงนี้จะมีลาภแบบไม่ทันตั้งตัวจะเริ่มมีความก้าวหน้าทางด้านการงาน แม่นมากตบมือแปะแปะแปะถ้าเกิดเป็นจริงนะคะ เดี๋ยวต้องมาไหว้เจ้าแม่เป็นการขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อเรามาขอพรจากท่านแล้วอย่าลืมนะครับ ต้องกลับมาไหว้ขอบคุณท่าน มันจะถือว่าเป็นความกตัญญูที่คนจีนสอนจากบรรพชนรุ่นก่อนมาสู่ลูกหลานรุ่นปัจจุบันครับ ครับ ตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเหมือนทำพิธีเสริมดวง เสริมบุญบารมีนะครับ ในช่วงตรุษจีน หรือว่าในช่วงที่เราจะต้องมาไหว้เจ้าเวลาเราอยากจะทำเพิ่มพลังบุญนะครับ ที่อื่นก็จะเป็นพิธีการฝากดวงชะตาแก้ปีชง ที่ล้ง 1919 เนี่ยก็มีพิธีสะเดาะเคราะห์ที่เรียกว่าเสริมบุญบารมีให้กับการแก้ปีชงอีกอย่างหนึ่งในรูปแบบนึงก็คืออันนี้นะครับเขาจะมีเงินทองไหลมาเทมาอันนี้เป็นซอง อันนี้ก็จะเป็นริบบิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะให้ จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเราแล้วก็คำขอพรจากเจ้าแม่นะครับเนาะเงินทองไหลมาเทมา เดี๋ยวอาจารย์เอมี่ก็ทำละ1ใบเงินทองไหลมาเทมา ซองก็เก็บเอากลับบ้านก็ได้นะ
ใส่รางวัลที่หนึ่งค่ะ
ใส่รางวัลที่1เห็นไหมคุณป้าเขาบอกแล้ว ซองที่2สุขภาพแข็งแรง อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ปีชง คนไหนที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงก็มาขอพรเจ้าแม่นะคะ ก็มาขอพรนะคะ ให้มีสุขภาพดีนะคะเนาะ เนาะ ก็เรียกว่าคำอวยพรดีมากเลย ชัยง่วงกวงจริงนะ ดีมากๆนะ ขอบอกนะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีซองสมปรารถนาวังซืออยู่อี ทำไปเถอะ อันละเท่าไหร่รู้ป่ะ40 บาทนะ40 บาทรักษาทุกโรคนะคะเขาบอก ทำแล้วคุณก็จะได้ดีๆ4 4 16 160 บาทพอๆกับฝากปีชงตามวัดเธอทำไปเถอะนะ ทำก็คิดว่าช่วยสถานที่ในเรื่องโควิดด้วยค่าน้ำค่าไฟนะคะแซอีเฮงล้งการค้าเจริญรุ่งเรืองนะคะเราทำการค้าติดต่อธุรกิจกับใครหรือแม้แต่เราจะทำอะไรกับเพื่อนญาติมิตรเราเราก็จะได้แซอีเฮงล้งตั้งตัวเขาเฮงตัวเราก็เฮงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เนาะ4 4 16 160 บาทเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคุณนะคะที่ลงนะคะคุณทำแล้วคุณก็จะได้มีความสุขมาไหว้เจ้าเนี่ยต้องให้ได้อะไรกลับไปด้วยนะคะ1ได้ความรู้ข้อที่2ได้ความสบายใจข้อที่3นะคะได้รับอารยธรรมของคนจีนกลับไปด้วยข้อที่4ได้รับศิลปะนะคะแล้วก็ได้รับความการศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับคำอวยพรกรรมคำคนจีนพวกนี้เนี่ยคือถ้าคน แบบชอบนะมันจะแบบว่าสนุกอะแล้วก็ถ้าใครไม่สมปรารถนาเรื่องความรักนะคะก็ มาซื้อนะคะป้ายห้อยนะคะมาถวายเจ้าแม่ก็เขียนเลยหนูชื่อนี้นามสกุลนี้และอีกด้านหนึ่งก็เขียนขอให้ชีวิตรักหนูขอให้สมปรารถนาอะไรก็เขียนตัวเล็กๆนะคะเนาะแล้วเจ้าแม่ก็จะได้ให้พรให้เราเนี่ยสมปรารถนานะคะของแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องนามธรรมก็จริงนะคะมันเป็นโลกแห่งสายหมอกแต่ถ้าคุณลองได้ลองกระทำแล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็นโลกแห่งความเป็นจริงในไม่ช้านี้ก็ได้นะคะความฝันไม่ใช่ความจริงแต่ความจริงก็ไม่ใช่ความฝันเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างฝันด้วยน้ำมือของเราในสักวันหนึ่งนะคะสองมือทำสองมือรวยช่วยเราได้กูรูเอมมี่ Channel ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม Subscribe นะครับในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับหรือใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับโหระเวสศรีธนนชัยหรือ I ทับ ITHABB นะครับ TONGNUEASUK สุขนะครับก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับเรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับมีครบจบที่เราครับ